สวัสดีครับกระผมนายไหมไทยครับ วันนี้กระผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมสาว สาวในที่นี้ไม่ใช่สาวที่ไหนหรอกครับ <laughs> แต่เป็นการสาวไหมนั่นเองครับ ก็จะมาเป็นผ้าไหมผืนที่งดงามผืนนี้ ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนตั้งแต่ปลูกหม่อนเพื่อไปเลี้ยงไหม ให้ได้รังไหม และนำไปสาวเส้นใยไหม นำไปฟอกย้อมสี และทอออกมาเป็นผ้าไหมที่งดงาม และนำไปตัดเย็บต่อไป ทุกท่านเริ่มอยากเห็นวิธีการสาวไหมกันแล้วใช่ไหมครับ เราไปดูการสาวไหมกันเลยครับ การสาวไหมคือกระบวนการขี้ใยไหม ออกมาจากรังไหมอย่างต่อเนื่องเป็นเส้นตรง โดยใช้รังไหมสดหรือรังไหมอบแห้ง จะคัดเฉพาะรังไหมดี ต้มในน้ำเพื่อละลายกาวที่ผนึกเส้นใยที่อัดแน่นรวมกัน เพื่อที่จะให้รังไหมอ่อนตัวนั่นเองครับ ปัจจุบันการสาวไหมแบ่งออกหลักๆ 2 ประเภท คือ 1. การสาวไหมระดับเกษตรกร คือการใช้แรงงานคนรวมกับ อุปกรณ์แบบพื้นบ้าน 2. การสาวไหมระดับอุตสาหกรรม ซึ่งการสาวไหมแต่ละวิธีก็ต้องใช้เส้นไหมที่เหมาะสม เพราะไหมแต่ละสายพันธุ์จะให้เส้นใยที่มีลักษณะเส้นและความยาวแตกต่างกันไป แต่สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการสาวไหมในระดับเกษตรกรครับ การสาวไหมระดับเกษตรกรหรือแบบพื้นบ้านจะเหมาะกับการสาวไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านและไทยพันธุ์ลูกผสม ซึ่งจะให้เส้นใยค่อนข้างสั้น ไม่เหมาะที่จะนำไปสาวในระดับอุตสาหกรรม ขั้นตอนการสาวไหมเริ่มจากเราต้องคัดเตรียมรังไหมก่อนครับ 1. รังไหมดี รังไหมดีจะมีลักษณะดังภาพนี้ครับ ส่วนรังไหมที่ต้องคัดออก เช่น รังไหมแฝดจะมีลักษณะใหญ่และมีข้อป้องเหมือนสองรังต่อกัน 3. รังไหมเสีย จะมีลักษณะยุบตัวไม่สม่ำเสมอ มาดูในส่วนอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมสำหรับการสาวไหมกันบ้างครับ เครื่องสาวไหมประกอบด้วยรอกและมูเล่ หม้อดิน หรือหม้ออลูมิเนียมสำหรับใส่น้ำต้ม เตาไฟสำหรับตั้งหม้อต้มรังไหม ไม้คีบสำหรับเกี่ยรังไหมและเส้นใย กระด้งใช้สำหรับใส่รังไหม ถังน้ำสำหรับใส่เติมน้ำในหม้อต้มรังไหม ตะกร้า หรือกระบุงสำหรับใส่เส้นไหม เหล่งสำหรับพันเส้นไหมให้เป็นใจ หลังจากเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ไปทำการสาวไหมกันเลยครับ การสาวไหมจะแบ่งเส้นไหมเป็น2ประเภท 1. ไหมหลืบหรือไหมเปลือกนอก 2. ไหมหลืบเล็กหรือไหมน้อย กระบวนการทำไหมหลืบจะนำไหมที่อบแล้ว มาทำกระบวนการสาวไหมหลืบ ต้องนำไหมมาชั่งให้ได้ 1 กิโลกรัม ต้มน้ำให้ได้อุณหภูมิ 70-80 องศาเซลเซียส เมื่อได้อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วนำลังไหมใส่ลงไปจำนวน 120 ลัง จากนั้นใช้ไม้คีบ คีบเส้นไหมขึ้นมา จากนั้นนำมาร้อยเส้นไหมเข้าไปในลอกและมูเล่ เมื่อร้อยเสร็จแล้วนำมาพันเกลียว 5 รอบ และดึงเส้นไหมออกพอประมาณ เส้นไหมแรกที่ดึงออกมาจะไม่นิยมนำมาทำใจไหมให้ตัดออก ในขณะที่ทำการสาวไปเรื่อยๆนั้น ให้สังเกตว่าถ้าลังใดมีการหลือเปลือกออกหมดแล้วก็ตักออกและใส่ลังไหมเข้าไปแทน ตักออกกี่ลังก็ใส่กลับไปเท่าเดิม เพื่อให้เส้นไหมมีขนาดคงที่ เมื่อเราได้ไหมหลืบแล้วลังไหมที่ผ่านการหลืบแล้ว จะนำไปทำเป็นเส้นไหมน้อยต่อไป กระบวนการทำไหมน้อย ในส่วนของการทำไหมน้อยนั้น จะต้องต้มน้ำที่มีอุณหภูมิ 80-90 องศาเซลเซียส เมื่อได้น้ำอุณหภูมิเหมาะสมแล้ว ให้นำไหมที่ผ่านการหลืบแล้วมาใส่ ขณะที่สาวไหมน้อยนั้น ต้องค่อยๆตักตัวไหมที่สาวหมดแล้วออก ตักออกกี่ลังก็เติมไปเท่าจำนวนเดิม เพื่อให้ได้ขนาดเส้นไหมที่คงที่ ในขั้นตอนการสาวไหมน้อยจะต้องใช้ 250 ถึง 350 ดีเนียโดยประมาณ การทำใจไหมเป็นขั้นตอนที่ต่อจากการสาวเส้นไหม อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำใจไหมเรียกว่าเหล่ง โดยที่ใจไหมจะมีน้ำหนัก 80-100 กรัม ทั้งนี้ในแต่ละใจจะต้องทำการแบ่งเส้นไหมในแต่ละใจออกเป็น 4-6 ส่วน หรือที่เราเรียกว่าการทำไพไหม มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อได้ใจไหมแล้วให้นำไปผึ่งแดด ผึ่งจนแห้งสนิท และเก็บไว้ในที่แห้ง เพื่อเตรียมจำหน่าย และนำไปผ่านกระบวนการย้อมทอเป็นผืนผ้าไหมต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี และศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ